สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
ช่วงที่ 4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านรวมทั้งศิลปินดาราของเรานะครับและตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของพี่ยิ่งยงและพี่ฮายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ท่านรักของท่านเองได้โดยแค่เพียงหยิบโทรศัพท์ในมือท่านแล้วก็โหวตให้กับบุคคลเหล่านี้ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะง่ายนิดเดียวกันนะคะรักใครชอบใครนะคะก็กดมาที่หมายเลขที่คุณชื่นชอบนะคะถ้าชื่นชอบป้ากองแก้วก็กดมาที่หมายเลข25ถ้าชื่นชอบลุงคลามนะคะกดหมายเลข26แล้วส่งมาที่4777888ค่ะ
เอาละครับและตอนนี้เราจะต้องมาตัดสินกันแล้วละครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ และผู้ชนะของเรานะครับคืนนี้คือคุณป้านะครับ กลองแก้วหมายเลข 25 รับเงินรางวัลไปก่อนเลยครับ 10,000 บาท และสำหรับคุณลุงครามนะครับจะได้รับเงินรางวัลปลอบใจไปก่อนครับ 5,000 บาทครับ และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะศิลปินดาราของเราทั้ง 3 ท่านนะครับน้องอาไทยน้องฝ้ายและพี่กิ๊ฟวัฒนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับในยามค่ำคืนหากเราไม่มีคำดีๆจากผู้ชายคนนี้
ครับผม
ทุกคนต้องนอนไม่หลับแน่
ครับ
<laughs> ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม
ครับ
ความโสดไม่มีขาย
อ้าวเหรอ
ถ้าอยากได้ต้องโดนทิ้งครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมมีแม่อยู่คนเดียวแล้วถ้าพ่อแม่สร้างผมเกิดมาผมก็ต้องทดแทนบุญคุณครับถึงแม้จะบวชไปแล้วแต่ก็ยังไม่ลึกซึ้งครับ ผมจะทำจนกว่าว่าแม่ผมจะหายครับถ้าไม่หายก็ถือว่าตายจากกันไปเลยโอเควันนั้นคือวันท้ายสุดของผมครับ
จะขอดูแลคุณแม่จนกว่าจะลมหายใจจากกันไป
ครับผมจนกว่าจะตายจากกันนะครับ
นี่คือคำพูดของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ทุกวันนี้ทำเพื่อแม่กับเพื่อลูกแค่นั้น หนูลำบากแค่ไหน หนูส่งตังค์ให้แม่หมด ถึงหนูอด แต่แม่ต้องอิ่ม แม่กับลูกต้องอิ่มค่ะ
ออมโดยปกติจะเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องแม่อยู่แล้วล่ะ ก็ยิ่งมาเจอเรื่องแบบนี้
คือเรียกได้ว่าออมตอนนี้ผู้ชายคนอื่นไม่สนใจแล้วนะฮะพร้อมจะเลิกยุ่งทุกคนเพื่อมาคบพี่นะครับ วันนี้แม่เขาก็มาด้วยก็เห็นแล้วแม่ชอบไหมครับอ๋อชอบนะฮะโอเคแล้วออม พี่ช่วยแล้วนะ
แกกล้าดียังไงมาแย่งผัวฉัน
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม